แฟนคลับก็แน่น
นะคะเป็นนักแสดงโก
ก็ ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนที่
ค่ะค่าย AIS
คอย support แล้วก็สนับสนุนพวกเราในทุกผล
นักแสดงโต
นี่
งานเลยค่ะก็จะเป็นงานเดี่ยวพี่เก้างานเดี่ยว
มาสาย girl love แล้ว นะฮะ
ใช่ค่ะ
เม
เธอรู้ไหมเราจะเป็นตัวนี้
เป็นงานคู่ทุกคนก็คือพร้อม support
girl love อะไรนะผม
รู้สึกว่าเขาน่ารัก
ก็จะได้เห็นแน่นอนนะคะในปีหน้าตอนนี้ก็กำลังอยู่ในโปรเจกต์
ยังครับเวลาไปไหนเราจะมีแฟนคลับตาม ว่า
กระบวนการที่กำลังจะเป็นละครของพี่โอวาอยู่ก็รอติดตามชม
มันเป็น เหมือนความรู้สึกดีใจแล้วก็ผูกพันมากกว่าตอนที่เจอแฟนคลับแล้วรู้สึกเหมือนแบบไม่
แสดงว่ารอคู่
ใช่
เจอเพื่อนนานแล้วก็แบบใช่
ที่แล้วแต่ปีนี้
อะไรอย่างเงี้ย
เรา นะครับไปร่วมลุ้นกันนะ
เออ หลังจากเรามีกระแสแบบ
ปีนี้เรา จะมีโปรเจกต์ที่สนใจแน่นอนนะคะ
คู่จิ้นของเราดังมากตอนนี้แบบมีใครแบบแฟนๆถามไหมว่าแบบ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เรามีคู่จริงได้หรือยังอะไรอย่างนี้
ส่วนรวม
มีแต่พวกพี่นั่นแหละ
เรื่องต่อไป
พวกพี่เหรอ
มีแต่พวกพี่นั่นแหละที่คอยถาม
แฟนไม่แซวเลยเหรอ
สดชื่นนะคะน้องแทนน้อง
แซวครับแซวแซวแซว
เจอแบบตรงๆเลยว่าเป็นแฟนจริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ปักปังเก่งค่ะ สวัสดีค่ะ คู่นี้นะคะมีโปรเจกต์หลากหลายโปรเจกต์เลย
ยังไม่เคยค่ะยังไม่เคยเจอ
เหรอ
อ่ะคุณแดนพี่เวลา 10 ชั่วโมงค่ะคุณปูผลงานเดือนคู่ของเรา
แล้วเราจะตอบว่ายังไงกับเรื่องนี้
ก็
ใช่ไหมผู้ผลงาน
อย่างที่